ลักษณะของกระสือแฝดสามกลางวันดูเป็นหญิงธรรมดา หน้าตาดี พูดจาไพเราะ กลางคืนดวงวิญญาณจะแยกร่าง กลายเป็นผีหัวลอย ไส้ย้อย มีเปลวไฟล้อมรอบ ตำนานกระสือแฝดสามคำสาปสายเลือด ผูกกรรมผีสามตน กระสือแฝดสามคือตำนานเกี่ยวกับหญิงสาวแฝดสามที่เกิดในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง แต่ละคนมีวิญญาณผีกระสือซ่อนอยู่ในร่างโดยไม่รู้ตัว เมื่อครบอายุ 15 ปีคำสาปในสายเลือดได้เริ่มทำงาน กลายเป็นกระสือพร้อมกันในคืนพระจันทร์เต็มดวง ต้นกำเนิดของคำสาปเล่าว่าเมื่อหลายร้อยปีก่อน บรรพบุรุษของพวกเธอเป็นหญิงเล่นของที่ผิดครู หมอผีสาปให้วิญญาณผีอยู่ในสายเลือดผู้หญิงในตระกูล จนมาถึงรุ่นแฝดสามกำหนักรวมกันทำให้เกิดกระสือสามตนที่ออกล่าพร้อมกัน ลักษณะของกระสือแฝดสามกลางวันดูเป็นหญิงธรรมดา หน้าตาดี พูดจาไพเราะ กลางคืนดวงวิญญาณจะแยกร่าง กลายเป็นผีหัวลอย ไส้ย้อย มีเปลวไฟล้อมรอบ ต่างจากกระสือทั่วไป ตำนานกล่าวว่ากระสือแฝดสามสามารถสื่อสารกันทางจิต และโจมตีเหยื่อพร้อมกันได้ ถ้าทำร้ายหนึ่งคน อีกสองจะรู้ทันที และรวมพลังแก้แค้น กระสือว่าหลอนแล้ว แต่กระสือแฝดสามคือฝันร้ายที่มาเป็นหมู่ ถ้าคุณคิดว่ารอดจากตนแรกได้ อย่าลืมว่าอีกสองตนกำลังตามหลังอยู่เงียบๆ คุณเคยได้ยินตำนานกระสือแฝดสามกันหรือไม่ เอามาแชร์กันได้เลยนะครับ